สวัสดีครับแล้วเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปลงกันบ้างนะครับ หลังที่หายไปนานนะ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวเกมนะวันนี้เราจะมารีวิวงานเก่าครับ ที่เรียกว่าเกือบจะเป็นตำนานของการ์ดนักฟุตบอลรุ่นแรกๆนั่นคือนี่เลย การ์ด PEPSI ครับ การ์ดนักฟุตบอล PEPSI ครับ เป็นระดับตำนานเลยนะ ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆของการสะสมการ์ดนักบอลนะ ผมมีอยู่ประมาณนี้นะ ซึ่ง ครบชุดเนี่ยมีประมาณ 99 ใบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันจะมีแบ่งเป็นแบบพิเศษด้วยนะเดี๋ยวจะมาดูกันในนี้แหละ บอกก่อนว่ามันเป็นงานประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว สมัยนี้ก็หายากพอสมควรแล้วนะ แต่ก็ยังพอมีขายนะผมเห็นอยู่ ก็ว่าจะไปซื้อไม่ครบอยู่เหมือนกัน มันจะขายอยู่ที่ 60 บาทประมาณนั้นนะต่อ1ซอง ซึ่งมันจะมากับรถที่เขาส่ง PEPSI ร้านขายของทั่วไปเมื่ออย่างที่ผมบอก 20 กว่าปีก่อนนะ แล้วก็ซองมันเนี่ยสามารถไปแลก รูปฟุตบอล PEPSI ได้นะฮะ ก็รูปแบบก็ประมาณนี้นะ
Wow!
ก็ประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้แลกไว้นะ คือตอนนั้นพี่ชายเป็นคนซื้อซะส่วนใหญ่ แล้วผมก็จะตามไปดูนะแต่ว่าพี่ชายผมเขาไม่รู้ก็ทิ้งซองไปอ่ะไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมาดูกันว่าการ์ดเนี่ยมันจะมีแบบไหนนะฮะ แล้วก็สวยงามแค่ไหน มันเป็นแบบไหน ผมมีไม่ครบนะบอกก่อน มีประมาณกล่องเนี้ย มาดูกันตั้งแต่ใบแรกนะ ผมไม่ได้เรียงนะ มันจะมีเลขบอกนะครับว่าใบที่เท่าไหร่อยู่ตรงท้ายเนี่ยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นโรลองบลองนะฮะนี่ เป็นไงสวยงามนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้นะครับว่าตอนนั้นนะเนี่ยเป็น sweeper ทีมชาติฝรั่งเศสโรลองบลองสโมสรในปัจจุบันตอนนู้นนะฮะโอลิมปิกมาร์เซยก็จะบอกว่าจุดเด่นเนี่ยคือลูกโหม่ง แล้วก็การผ่านบอลยาวนะครับ ที่สำคัญนะครับ แม้ใบนี้ถือว่าเป็นการ์ดธรรมดานะ ไม่ได้พิเศษอะไร แต่ว่าที่พิเศษคือมันมีลายเซ็นครับ
Wow!
เป็นไง มันมีลายเซ็นโรลองบลองแท้ๆนะครับ ซึ่งสมัยนี้บอกก่อนถ้าจะหาการ์ดนักบอลที่มีลายเซ็นเนี่ย ถ้าเป็นนักบอลเกรดธรรมดามันอาจจะถูกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเก่งๆเลยนะ แบบโรนัลโด เมสซี่เนี่ยแม่งแพงแน่นอนนะ นี่บอลโรลองบลองนะ เป็นดาวอซูเคอร์ครับ นี่ดาวอซูเคอร์นะฮะ เป็นไง การ์ดอันนี้เป็นธรรมดานะ ข้างหลังก็จะบอกรายละเอียดเนี่ยครับ การ์ดเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็มีลายเซ็นนะครับ นี่ประมาณนี้นะใบนี้ ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ นอกจากใบธรรมดานะครับ มีเยอะนะครับ ผมว่ามันมีเกิน 99 ใบ เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันจะมีหลายใบ อย่างเช่นเดลปิเอโรแล้วกันนี่นะเดลนะครับนะเดล อันนี้ก็เป็นเดลปิเอโรเป็นรูปนี้นะครับ การ์ดธรรมดานะ อันนี้คือการ์ดธรรมดานะ นี่ มีลายเซ็นนะเดล เป็นไง สวยงามนะครับ มีบอกภาษาไทยด้วยนะฮะ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลี อเลสซานโดรเดลปิเอโรนะครับ แล้วก็แท็กติกของเดลปิเอโรเนี่ยเขาก็บอกว่าการเตะลูกจักรยากาศหรือโอเอ็มันก็อธิบายเยอะนะเนี่ยประมาณนี้ นะฮะ แต่ว่าเนี่ยนะฮะธรรมดาใบที่1 นี่โคตรเท่ใส่แว่นด้วย อันนี้ก็เป็นเดลปิเอโรเหมือนกันเป็นใบธรรมดานะฮะ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ มีเลขกำกับว่าใบที่เท่าไหร่แล้วก็ลายเซ็นแล้วก็คำอธิบายเล็กน้อยนะฮะ และที่พิเศษที่ผมบอกนะครับ การ์ดนี้มันจะเน่าๆไปนิดนึงนะฮะ อันนี้พิเศษแบบแรกแล้วกันผมเรียกว่านี่เป็นเดลปิเอโรเขาเรียกว่าเดลปิเอโรขอบทองครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงชื่อจะเป็นสีทองครับ เป็นไง อันนี้มันจะยับหน่อยนะ เพราะตอนนั้นน่าจะ พี่ผมน่าจะไปเขี่ยไพ่เลยนี่แหละเนี่ย แล้วก็กินมานี่นะฮะ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ อันนี้คือพิเศษขอบทองเขาเรียก เดี๋ยวเราจะมาดูพิเศษกว่านั้นอีกใบหนึ่งนะฮะ คือมันก็มีเยอะมากเลยนะครับ ว่ามีเนี่ยเดลปิเอโรก็มีเยอะ มี อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น ฟาติอูเน่อัสปิยานะครับ นี่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้จักเขานะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะฮะ อาจจะไม่ทันได้ดูยุคนั้นก็มีลายเซ็นครับ มีวิเอลี่นะครับ นี่วิเอลี่นะฮะวิเอลี่ลายเซ็นมีทุกใบครับ ผมบอกเลยมีทุกใบ ซึ่งถือว่าคุ้มมากในสมัยนั้นนะฮะ นี่ก็เดลมีพออินนะฮะ การ์ดเดวิดเบคแฮมครับ นี่ปีกหน้าหล่อสมัยนั้นน่าจะอยู่แมนยูอยู่เลยนะเนี่ยเบอร์7นะฮะ มีลายเซ็นเดวิดเบคแฮมกำกับครับ อันนี้รูปแบบที่1นะเป็นการ์ดธรรมดานะ นี่ธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเบคแฮมใบที่2ธรรมดากันแต่อันนี้ยืน act นิดนึงนะฮะนี่ก็จะมีคำอธิบายเหมือนกันแล้วก็ลายเซ็น แล้วก็ที่พิเศษแบบการ์ดพิเศษแบบที่3ที่ผมจะนำเสนอนะก็คือนี่เลยครับ อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะ เป็นเดวิดเบคแฮมขอบทองและเป็นการ์ดนูนครับ ผมไม่รู้ว่าศัพท์จริงๆมันเรียกว่าอะไร แต่ว่าผมว่ามันเป็นนูนขึ้นมาแล้วกัน ตัวนักเตะมันจะนูนๆขึ้นมาครับ แล้วก็ขอบชื่อสีทองครับ ใบนี้ใบที่ 91 นะครับเดวิดเบคแฮมครับ ใบนี้โคตรเท่ครับ แล้วก็ค่อนข้างมีราคาอยู่ด้วยนะนี่ จริงๆแล้วมันก็มีเยอะนะฮะแต่ว่ารีวิวไม่หมดอย่างที่บอกนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับก็เป็น ดิเอโกซิเมโอเน่นะครับโค้ชของแอตเลติโกมาดริดปัจจุบันเลยนะครับนี่ รูปแกก็เท่ดีนะสมัยนั้นมีลายเซ็นกำกับสวยงามครับ สวยงามคุ้มมากๆ ผมบอกเลยว่าซองละ60 บาท แต่มันไม่ได้มีใบเดียวมันมีมา5ใบมั้งนะ อย่างนี้ก็จะเป็นตัวนี้ใครวะเนี่ยรอยลาซิสเตอร์นะครับนี่รอยลาซิสเตอร์ตัวนี้ผมว่าไม่รู้จักเหมือนกันนะว่าเป็นใครนะครับก็มีลายเซ็นเหมือนกันนะ สุดยอดครับชุดนี้อันนี้โรแบร์โตคาร์ลอสครับซ้ายตีระเบิดของเรานะครับแบ็กซ้ายตำนานบราซิล ในเกมก็มีนะนี่ลายเซ็นสวยงามครับ แล้วก็นี่เลยครับ หลายคนไม่รู้จักนะครับ มองเผินๆเนี่ยนึกว่า รุดฮูลิตใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับ ตัวนี้มันเป็นคาร์ลอสวันเดอรามานะครับ น่าจะเม็กซิโกเอ้ยไม่ใช่เม็กซิโกอะไรนะโคลอมเบียป่ะ แต่ผมใช่โคลอมเบียนะนี่วันเดอรามาหัวรังนกของเรานะครับ เท่มากครับมีลายเซ็นด้วยนะครับ หายากนะครับ พวกนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับที่ในตอนนั้นนะฮะหาเรียกว่าหายากนะครับ คือมันอาจจะเป็นการ์ดธรรมดา แต่มันเป็นเลขที่แบบ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นหายากไหมแต่ผมจำได้ว่าการ์ดใบเนี้ย มีการขโมยกันเกิดขึ้นนะฮะในกลุ่มของเพื่อนพี่ชายผมนะฮะซึ่งไอ้ใบเนี้ยมันเป็นของพี่ชายผมมันหายไปนะฮะแต่ว่า มันไปจับได้อยู่สักอีกสักคนแหละแล้วเขาก็ได้คืนมาก็จะคือตัวนี้ครับเดนิลสันนะครับไม่ใช่เดนิลสันกองกลางอดีตเด็กบาอาร์เซนอลนะจะเป็นเดนิสันเดอโอลิเวร่านะครับของซาวเปาโลนะครับทีมชาติบราซิลเบอร์71ครับการ์ดใบนี้นะครับการ์ดธรรมดาที่มันเปิดหายากนะเนี่ยมันควรจะเป็น rare นะเบอร์71มีลายเซ็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหม อันนี้ก็จะเป็นอัสปิยาขอบทองอย่างเงี้ยนะฮะ มีใครอีกนะที่ คาเซมบูเนี่ยครับมันก็วิกเตอร์บาย่าอย่างเงี้ยฮะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตำนานโกได้เหมือนกันนะของโปรตุเกสนะแต่ว่าอย่ามาเลยเพราะมาก็เหมือนเวลาเราเปิดไอคอนนะแม่งก็เพิ่มขยะให้เรา <laughs> เนี่ยนะ นี่มีลายเซ็นครบเรียบร้อยครับวิกเตอร์บาย่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดนักเตะ PEPSI นะครับใครสนใจผมว่ามันน่าจะมีขายอยู่บ้างนะเคยเห็นใน Shopee นะแต่ว่า ก็จะเหลือน้อยแล้วล่ะบางใบอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องสะสมกันไปนะครับก็มันมีหลายประมาณ99ใบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่ามันมีไม่กี่ตัวหรอกแต่ว่า1ตัวจะมีหลายหน้าอย่างนะเดลเปียโรที่ผมโชว์ให้เด็กก็มีหลายหน้านะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับคือมันเยอะมากอ่ะมันมีเยอะถ้าผมมานั่งโชว์ไปมันจะนานเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็เป็นรีวิวให้ดูกันเล่นๆนะครับสำหรับการ์ดนักฟุตบอลรุ่นแรกๆนะครับงานเก่านะครับภาษาไทยที่สำคัญ มีลายเซ็นกำกับทุกใบครับมีลายเซ็นกำกับทุกใบคือแม่งคุ้มมากในสมัยนั้นเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ